ใครแท็กขาวแท็กขาวโล่งๆอ่ะแท็กขาวโล่งๆอ่ะ
มันยิงเลย
ยิงดิเอาดิเอาดิแท็กขาวโล่งๆ
ควายแต่ปืนมาแล้วควายขยะนี่แน่โดนแน่ไอ้แกงขี้หลอกไอ้แกงขี้หลอกไอ้ควายไอ้ควายเก่า
อะไรวะ
พี่รวม
เอ้ยมารวม
อย่า
มันไล่ขับกูอยู่
ไม่อย่าไม่ฟังนะเรามีโปรเทคอย่าไปทำอะไรมันโอเคปะให้มันโดนปรับ
ไอ้เหี้ย
ยิงไปแล้วเหรออยู่ไหนอะ
ไอ้เพื่อนโดนตีเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ซูบ้าแลซูบ้าแดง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 
ไปดิ
ไอ้
ตรงพี่ติ๋มตรงปล่อยกูได้ปะ
โคตรเหลือในเหี้ย
พี่ตั้ม
แลนด์นี่พี่มาแลนด์นี่มาแลนด์
ไปดิรอเหี้ยอะไรไปดิ
เพื่อนโดนแดงหมดแล้ว
ไปดิมาดิ
ปืนเดียวนะปืนเดียวนะปืนเดียวนะ
ไม่ต้องรีบลงเลยนะ
มาแลนหน่อยพี่มาแลนหน่อยมาแลนหน่อยมาแลนเอาศพมันออกด้วยเอาศพมันออกด้วยเอาศพมันออกด้วย
มันออกได้นะ
มึงเล่นปืนนะทุกคนนะมึงเล่นปืนนะทุกคนนะ
ปืนในไฟไม่มีเลยมึงยิงให้หน่อยเพื่อนโดนซ้ำมึงในไฟยิงให้หน่อย
เอ้ยช่วยหน่อย
กดไม้ไม่ไหว
รีบมาแลนดิกูขอร้องเร็วๆ
เพื่อนในวอหาย เพื่อนในวอหาย
เออไม่อันนี้เดียวเอง
มาขอบคุณมา
ศพมันไป
รีบมาแลนรีบมาแลนเร็วๆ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 ดิเร็วๆดิทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
เมื่อกี้จะเซ็ตของกำลังไป
ยิงดิ
หน่อยปืนหน่อยปืนหน่อยโดนซ้ำเฮ้ยโดนซ้ำ
โลเอ้ยขอรถหน่อยขอรถมานี่มานี่
ข่าวได้ทีวีข่าวขึ้นได้
ยิงในไฟหน่อย
ผมว่าผมได้ศพมันคนนึง
ไปเล่นเลยลงไปเล่นเลย
โอ้ในบอลอย่างเยอะเลยเอาศพไปดิ
ไฟหน่อยนะ
ศพขึ้นซีวีข่าวได้นะกูรอยรับอยู่นะซีวีข่าว
ตกเอ้ยปืน
เอาดิ
กูตกนะกูตกนะกูตก
เออเอาออกไปก่อนออกไปได้ในวอลเราเพียบเลยไหว
เฮ้ยปืนมัน
นี่รถได้กบใช่ป่าวะ
ยิงตัวซ้
ตรงภาพไม่ค่อยตรงเว้ยจะต้องเล่นใจเย็นนะ
ตกรถสี่ตกรถสี่ตกรถสี่ตกมองเพื่อนด้วยนะถ้ามันเอาเพื่อนขึ้นรถบอก
ได้ศพแล้วก็ต้องค่อยๆออกนะเห็นปะ
ยิงมาได้ยิงมาได้ยิง
เพื่อนได้ถ้ามันเอาเพื่อน
อยู่บนรถไปหลังนะอยู่บนรถไปหลังนะไม่ต้องรีบนะเห็นปะไม่ต้องรีบเลย
แล้ว
ค่อยๆเล่นแล้วใครโดนหามาแท็กขาวอะแท็กขาวใครอะ
ผมรถ
แท็กขาวใครแท็กขาวใครแท็กขาวแท็กขาวโล่งๆอะแท็กขาวโล่งๆอะ
มันยิงเลย
ยิงดิเอาดิเอาดิแท็กขาวโล่งๆ
กูตกกูตก
ผมซีวีข่าวนะ
เพื่อนไปอ่ะหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนก่อนโอ้
โอ้เชี่ยโคตรแหลก
จริงนะแหละจริงนะ
เป็นในวอล20คนยังได้อยู่นะ
ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วชิวๆ
ไหวไหว
โดนยิงโดนยิง
เลย
รถสี่มันตกนี่กับ
พูดหน้า stream ทีไรเล่นก่อนตลอดเลยไอ้เหี้ย
รถสี่มันตก
แก๊งเหี้ยนี่แม่ง
รถสี่มันตก
ตอนนีออนนีออนนีออนตรงเนี้ยตรงที่เรายืนอะตรงที่เรายืน
เอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถเอ้ยหัวเรือ
โอ้ยเอาน้ำหมดแดงก่อนดิ
พี่เจ้าเอาศพขึ้นรถ
ไม่โดนออกซ้าย
เจ๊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 ส่งมาเจ๊เจ๊เจ๊ขึ้นรถเจ๊
เพื่อนเราเหลือ17นะ
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยเบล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 
ชุบแล้วกดชุบแล้ว
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
เฮ้ยมึงเอาศพมันออกด้วยดิ
กลางไฟต้องยิงหน่อยนะมัน
บอสมาช่วยหน่อยบอสน่าสงสารบอส
กลางไฟกลางไฟ
เอากู
บอส
เบลแป๊บนึงเบลเบลอยู่ไหนเบล
ไอ้ทางเนี่ยทางบันไดมันตรงแลนอะตรงแดนอะ
มาป่วนนีออนมาดิป่วนนีออนมาดิ
ยิงในไฟหมดเลย
โอ้ยเชี่ยโคตรแหลกอ่ะ
ก็รถแม่งเยอะ
ไม่เจอเฮียที่แหละ
ซูเปอร์ขาวคือใครวะ
ออกดิเอาศพมันออกดิเฮ้ยมึงชีวิตมึงอยู่ไหนวะชีวิตอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูเข้าไปในไฟกลับไปในไฟดิ
ว่าตรงไหนตรงไหนหน้าไหน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ดึงเพื่อนหน่อยดิ
โดนยิงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรนิดนิดหน่อยหน่อยช่างมันเถอะ มันก็อย่างเงี้ยแหละ
มึงเอาในไฟก่อนมึงเอากลางไฟก่อน
เอ้ยมันตกที่มันตก จะแคส
ปืนเจ็ดซ้ำปืนซ้ำปืนหน้าแลนซ้ำปืนหน้าแลน
ไอ้บอสตายอยู่ตรงโบสถ์อะช่วยหน่อยดิ
เพื่อนนี้หน้าเลนเห็นป่ะ
ไม่ใช่บอสเนี่ย
หน้าโบสถ์เหรอหน้าโบสถ์หรือ
เนี่ยตัวออดี้เห็นป่ะไอ้กบป่ะเดี๋ยวพี่ลงไปได้ป่ะ เดี๋ยวพี่ลงเดี๋ยวลงไปที่คนหนึ่งดิ ชุบชุบ
วอลในวอลเยอะอยู่ใจเย็นในวอลเยอะอยู่กลับมาเติมกลับมาเติม
ออดี้มาออดี้มาหน่อยพี่เมฆตามมาพี่เมฆตามมาออดี้ขาวพี่
เอาศพขึ้นรถ ย้ำเอาศพ
อะไรมาหารถหารถเอ้ยรับ
ไม่เห็นไม่เห็น
หลังตู้แดงในมาโดนปืนยิง
หายไปไหน
ดึงออดี้ขาวข้างโบสถ์ขอคนนึงเข้ามาหน่อยข้างโบสถ์
เอามึงเอาศพขึ้นตูบรู้ได้นะ
คนมันน้อยยัง
แล้วคนไม่เกี่ยวแม่งไม่เอาไม่ออกไปไว้สัตว์ ซูเปอร์ขาวใครอะ
ตำรวจลงแล้วนะพี่
พี่ตั้มกดก่อนพี่ตั้มกดก่อนผมซ้ำเอง
ตำรวจมา
จะจับ
มันออกไปได้แล้ว
เอาไงเอาไงเดี๋ยววนมา
ไม่มึงไม่มึงยิงตำรวจไอ้เพื่อนดิยิงตำรวจไอ้เพื่อนดิ
เอาเท่าที่มันเป็นไปได้น้อง
ขึ้นรถดิ
อะไรเชี่ยตั้ม
ตำรวจไอ้เพื่อนด้วยยิงตำรวจไอ้เพื่อนยิงตำรวจ
ต่อกูมารับกูดิ
เอาดิพี่ตั้มเอาดิขาวพี่ตั้ม
อยู่อยู่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อ้าวใครขับอ่ะมัน
ขึ้นรถได้ขึ้นรถให้หมดเลย
ก้า
ขึ้นรถได้ขึ้นรถให้เลยขึ้นรถได้ขึ้นรถเลยฟังกูขึ้นรถได้ขึ้นรถเลยพอเคอร์ฟิวแล้วเห็นปะ
ขึ้นรถเลย
ไอ้มาไล่เอาดิขาวดิเฮียเฉินดิไอ้เฮียดิ
เออเอาไอ้นั่น
ฟังกูนะต่อเอาดิขาวดิเอา
เอาดิขาวกูขอเอาดิขาวดิเอาดิขาวเห็นปะ
แป๊บนึงนะไปไม่ได้
ภาพแม่งไม่ตรงยับ เอาดิขาวเอาดิขาวเห็นปะเอามาดิ
รวมอยู่มันจะพังมันจะพังรวมอยู่
ถามมาดิเวลาวับไปแล้วขับรถมันจะพูดได้เหรอ
มันไปดีจีมันไปปั๊มดีจี มันไปปั๊มดีจีนะเอาดิขาวอะ
ขวาเลี้ยวขวาลง
พี่ตีมาหน่อยพี่ตี
มึงไม่ปล่อยกูไม้หนึ่งเว้ยไอ้เหี้ยมึงจะชนทำไม
กูไม่ชนเมืองมันวาเว้ย
ตามมารับหน่อย
มาแล้วมาแล้วขึ้นมา
เฮ้ยมันเลี้ยวไปทาง
ขึ้นมานี่นี่ไอ้เฮียด้านหลังน้องเออ
เห็นแล้วเห็นแล้วใจเย็นใจเย็น
เจอแล้วนะออดี้
ได้ปะขึ้นหน่อย
เรารวมก่อนเรารวมก่อนเลยบ้านมันจับเราตัวนอก
ขับวนดิขับวนดิขับหาเพื่อนดิ
แคนนะกูแคน
เอาดิเอาดิ
วงแดงมาข้างๆวงแดงดิ
มึงเอาคามือเลยก็ได้นะมันจะได้หาส่วนไม่เจอ
คาตีเลย
เหี้ยเจอออดี้
ไอ้เพื่อนหายตอนเนี้ย
น้อยน้อย
หายไปได้เยอะเลยหายไปไม่เยอะบอสไม่เป็นไร
เท้าหน่อยก็ได้
มันก็อย่างเงี้ยแหละมันก็อย่างเงี้ยแหละ
หามันเลยกูไปเอาศพที่กูไปทิ้งนะ
มันมาเยอะเกินไอ้เหี้ยอย่างแหลก
ตรง
ก็ได้ก่อนด้วย
แลนดำอ่ะออดี้มันอ่ะหลังแลน
เจออดี้หลังแลนดำนะ
กูเจอสเต็ปโหด
ซ้ายหลังแต่ดำหลังแลนดำหลังแลนดำมาดิเฉิน
เอาหน่อยได้ป่ะปั๊มน้ำมันตรงปั๊ม
หลังแลนดำ
ปั๊มน้ำมันอะไรเราอ่ะเนี่ยไม่เข้ามาไม่เข้ามาไม่
กูไม่ศพกูไม่ศพกูไม่ศพ
เฮ้ยมึงต้องมาเล่นไม่ได้
ไหนเอ้ยผม
มาถือ
ลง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 
เนี่ย
หลังหมด
ข้างในมันไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน
ลงเอาศพทิ้ง
ปีศาจโดนกู
เพื่อนก่อนได้ป่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปแป๊บนึง
ใช่เจ็ดปะ
กูช่วยเพื่อนเอง
ไหนบอสอยู่ตรงไหนอะ
หรือเจ็ดใช่เจ็ดปะ
บอสอยู่ไหนอะ
ได้
กลุ่มอยู่ตรงไหนกันหรือว่าขับมั่วกันอยู่มั่วใช่ปะ
ยานนะพี่
โดนหมออุ้ม
เฮ้ยมันแคสอยู่ที่แลนด์คนหนึ่งว่ะไอ้ที่มีใครมาปะมีใครมามาดิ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 
ไม่รอวงแดงวงแดง
ในวงนั้นมันจับนะ
เออ
มันเริ่มนี่เรามันไม่ได้ชุมขนาดแล้วมันไม่ได้ชุมขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวรอแหลม
ไม่ได้พี่ดำโดนลูกซองมันยาก
โอเคโอเค
เอ้ยกูเห็นมันหล่น
เฮ้ยเจอไอ้แดงไอ้แดง
ตรงไหนอะ
มัน
แดงเพื่อนเราเปล่า
กูขับเองกูขับเองคณะกูขับเอง
ไม่
เออ
ไม่ได้รถหลุด
มีที่ปลดล็อกปะปลดล็อกให้เพื่อนที่เพื่อนโดนล็อกน่ะที่ปลดล็อกมือปะ
ขาวของมันนะล้อขาวๆที่ขาว
มันแค่สองตัวเลยนี่หว่า
เมฆโดนหรอ
มีรถป่ะมีรถป่ะมีรถป่ะ
มีคนโดนจับอ่ะ
ไปเบิกรถดิไปเบิกเอ้ยมีใครมารับไอ้ก้าได้ป่ะเนี่ยไอ้ก้าอยู่ตรงแยกเนี่ย
มีใครมีกล่องป่าวะพาไปซื้อกล่องหน่อยดิ
แลนเราซื้อได้ไหม
เราซื้อได้แล้วพี่
ได้พี่ได้ผมกลัวมันจะมาไอ้นี่แหละเราอยู่เยอะใช่ปะ
ใครเติมน้ำมันใคร
พี่เมฆพี่เมฆปิดซีบิงหน่อยพี่เมฆปิดไฟหน่อยพี่เมฆ
ที่เก็บรถ
ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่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 ใครยิงอ่ะไม่ใช่
อยู่แลนด์คนหนึ่งเนี่ย
ที่ไหนเอาแม่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเสื้อซูซี่
ไม่ใช่ก็เฮียแล้ว
เนี่ยปะ
ไหนวะเพื่อนนี่ไงนี่ไง
กากไอ้สัตว์ ซูป้านี่ใคร
แก๊งโง่ๆไอ้เหี้ย
ขึ้นรถดิทำไมเล่นบนรถอ่ะขึ้นรถดิขึ้นรถไปดิ
เตียวไอ้สัตว์เตียวไอ้สัตว์
ขึ้นรถดิให้เล่นคนเดียวเฮ้ยอย่าลงรถดิทำไมไม่ขึ้นรถไปมาน้อง
ข่าวนี้ของใครเนี่ย
ไอ้ตอ
เอามันขึ้นมา
ควายกระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเตียวไปเกตีน
ไป
ขึ้นหน้าพังไอ้สัตว์
พี่ล็อก
รถบ้าพี่เบล
รถบ้า
เหลือขอไอ้ควายแต่ปืนมาแล้วไอ้ควายขยะนี่แน่โดนแน่
ไอ้แกงขี้ร้องไอ้แกงขี้ร้องไอ้ควาย
ไอ้ควายเก่าเหี้ยรถมึงไม่เห็นมีป้ายห้ามชนหรอวะกูชนไม่ได้หรอไอ้ควายไม่มีป้ายห้ามชนชนไม่ได้ขยะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เดี๋ยวบอกฟัง
มีตัวนึงมันอยู่โรงพยาบาลกับผมเนี่ย
แป๊บนึงฟังพี่แป๊บนึงกูขอนะเวลาเล่นแผ่นเนี้ยอย่างโง่โอเคปะไหวพริบมีหน่อยไม่ใช่วิ่งคึกคักคึกคักคึกคักอยู่แต่บนพื้นนะเว้ยมีรถลงมีรถขึ้นรถก่อนเพื่อนเรามีปืนเยอะเพราะฉะนั้นอ่ะเล่นจังหวะได้เปรียบไม่ใช่แบบมึงจะเดินเฟ้อฟ้าไปเรื่อยขึ้นรถแบบเวลาซ้ำหรืออะไรให้คนเดียวพอโอเคปะมึงอย่าเดินเลอะเทอะพอมันมาทีมันแก้เกมยาก
หาแม่งเลยหาแม่งเลยหาแม่งเลย
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลตัวนึง
เราไปกรุ๊ปโรงพยาบาลดิไปรวมโรงพยาบาลก่อนเลยไปรวมโรงพยาบาลดิไปรวมโรงพยาบาล
ข้างนอกก่อนมันไปเลยถ้ามันไม่เรียก
มันมานั่งชนผมเองนะเว้ยแล้วมานั่งปากดีใส่กูเฉยไอ้สัตว์
ไม่ฟังกูนะตอนนี้ไปรวมโรงพยาบาลไอ้ตรงสามแยกโรงพยาบาลไอ้ตรงปั๊มอ่ะใช่ปะไปรวม
แล้วศพอะปล่อยปะ
ศพไม่ต้องปล่อยมันก็คิวมาไว้ก่อนเลยช่างแม่งดิชิวๆอยู่แล้ว
เรื่อง
จังเอาง่าย
ในโรงพยาบาลเลยนะพี่
ก็แหลมไงแหลมเล่นเนี่ยชิวๆเขาเรียกว่าทดสอบไหวพริบคนในแก๊งด้วย
ไม่แต่ว่าไม่แทงคาโรงพยาบาลนะ
ไม่แทงไม่แทงไม่แทง
เสียหายเยอะนะ
ตอนนั้นโดนเท่าไหร่อ่ะบอสตอนนั้น
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงนะ
มันเบิกรถแล้วก็ไล่ชนเราถูกปะ
ใช่ก็ปืนเรามีตั้งเยอะแยะปืนอะไรเยอะแยะ
กระทึกมาพี่
มันยืนเหม่อข้างในเลยนะพี่
ปล่อยก่อนได้ไม่เป็นไรอย่างไรอย่างเรามารวมก่อนก็ได้เรามารวมก่อนอ่ะที่เหลือก็บอกให้เขาไล่เอาจบ
โจรถกูอยู่ใครรถว่างปะ
สามศพ
ติดรถว่างปะ
สามศพ
น้องโนเด็กมีปมนี่เฮีย
อยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ไอ้เหี้ยโนเนไปคุย
กูเจอแก๊งมึงอ่ะแก๊งมึงนะกูจะบอกให้นะกูถุยน้ำลายก็ชนะแล้วแก๊งมึงไอ้ควายเหี้ย
ฝากบอกไอ้เฮียเฉินนะไม่ต้องอิจฉาเพื่อนกูเพื่อนกูได้ดีกว่ามึงอ่ะไอ้ควายไอ้เฮียเสี่ยว
ฝากบอกด้วย
แพ้แล้วมีอาการเนี่ย
คุย
เป็นไง
แผ่นเดียวก็โดนกูตีแตกไอ้กระจอก
โรงพยาบาลเลย
ข้างหน้านะหน้าถนนนะ
เฮ้ยไม่โดนจับบ้า
ใช่ คันสีขาวไม่ใช่ตกใจ
ใครลงรถอ่ะหัวเหลืองอะใครไว้เจนไม่มีรถเหรอ
ไม่มีพี่
ใคร
รถอยู่
ใครรับเจนได้ดิเราคนนึง
เบิกเดี๋ยวพาวดิพี่ที่พาวมีอยู่อ่ะพี่เจตด้านในอ่ะ
ก็มันไม่มีรถ
เสาสี่มาช่วยหน่อยโดนจับ
ใครไม่มีศพก็ขอคนนึงไปรับไปช่วยแม่งดิใครไม่มีศพพูดมาดิไอหมีไปช่วยได้ป่ะไอหมี
เอ้ยมันต้องมีชุดคุกนะเว้ยมันมีกันหรือเปล่า
ให้หมีไปช่วย
ไปช่วยพี่ปะ
ไม่ให้หมีไปช่วย
เดี๋ยวให้หมีมาช่วยเดี๋ยวให้หมีมาช่วย
ให้หมีช่วยให้หมีช่วยจบ
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับช่วยแป๊บนึงนะ
คุกมาด้วย
กี่คนนะติดคุกกี่คน
น่ามีผมคนเดียวนะไม่มีใครร้องเลย
ไอ้เหี้ยเก่าจังวะแก๊งมึงอ่ะ
จิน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 
แก๊งมึงเก่าจังวะไอ้เหี้ย
เอาเลยพี่จินเอาน้องโนหน่อยดิเอา
ไอ้มึงไม่อายเหรอวะไอ้สัตว์พูดอย่างดีเลยจะเปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนไอ้ควายไอ้เหี้ยไม่อายเหรอ
ไอ้ใครอ่ะไอ้นี่ใครอ่ะ
ใครบ้างไอ้เฉินเหรอ
ใครอ่ะไอ้นี่ใครอ่ะ
เต็มเลยนะศพกูเต็มเลยนะรถกูเนี่ย
ไม่เอาให้พี่ตั้มเอาให้พี่ตั้ม
อันนี้ใครคือใคร
ไอ้ใครวะ
จินจินแบ่งศพไปหน่อยดิ
ไม่รู้ก็ถือไปเลย
ให้พี่ตั้มทำไมเนี่ย
ไม่มึงขึ้นรถดิมึงขึ้นรถดิเดี๋ยวมันนี้ขึ้นรถขึ้นรถ
ให้เพลงไม่ต้องถือ
ดิถือไอ้เฮียนี่ดิ
ฮัลโหลพี่
เอามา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 
มันตีเราก่อนเหรอ
มันมาชนกูก่อนแล้วมันมาด่ากู
เปิดยิงก่อนเปิดยิงก่อน
น้องโนอยู่นี่น้องโนอยู่นี่น้องโนอยู่นี่
ฮัลโหลน้องโนเด็กชายโน
เราว่าเจนเอาว่า
เด็กชายโนเด็กชายโนเด็กชายโน
เด็กชายโน
ปืนมาแล้วปืนมาแล้วไอ้สัตว์ปืนมาแล้ว
น้องชาย
เฮียแม่งแบบปืนแม่งรู้เรื่องดิ
น้องชายน้องชาย
เอาไอ้ก้าไปนั่งนู่น
เล่นนอกเล่นนอกสภาเล่นได้
แม่งรู้เรื่อง
ยาวนะไอ้สัตว์
ในบอล22คนไหนเสี่ยวไอ้คุย
นอกสภาเล่นได้ยาวๆไอ้สัตว์
มึงฟังกูนะน้องเป็นเด็กเป็นเล็กอะ
ฮัลโหลกูจำได้นะตอนนั้น
ขอทีละคนได้ปะเฮ้ยทีละคนนี่ทีมึงด่าทีละคนด่าให้มันรู้เรื่องเลยด่าทีละคนเลยน้องชิวเลย
ลองดิ
จะบอกว่าเล่นนอกสภาเนี่ยยาวๆได้ยาวๆเลย
เฮียมาเฟียเสียงเด็ก
ฮัลโหลมึงแค่เป็นแค่ทางเรียบเว้ยมึงอยากคิดมาเทียบกับทางชันไอ้น้อง
กูถามจริงมึงไปด่าใครเขาจะกลัวมึงวะไอ้ปัญญาอ่อนโคตรห่าเสียง
มึงด่ากูที่เลเบลกูนั่งสั่นแทบฟันหลุดไอ้เหี้ย
นี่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 หลังไปไหนดีไปไหนดี
ไอ้หนีก่อนอ่ะ
ตามหามัน
ชิวๆเฮ้ยเรามานี่มาสะพานสะพานสะพานนี้
เอาศพไปรวมนี่เอาศพไปรวมนี่พี่ไป
สะพานสะพานทางขึ้นสะพาน
สะพานไหนพี่
สะพานเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมึงอยู่ใกล้ๆกูมึงน่าจะรู้ว่าสะพานตรงไหนอะเออสะพานพระรามแปดอะ
สะพานพระรามแปดสะพานพระรามแปด
ขับมาเลยขับมาเลยขับมาเลย เจอกันแบบทางขึ้นอะ มาขับขึ้นมา เจอกันเลยทางขึ้นพระรามแปด
รถสี่ฮิโรชิของมันปะ
ใช่ใช่ก็
ใช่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 มันคือสล็อตฮิโรชิเลยพี่
รถไฟฟ้าปะใช่ไหม
ของมันทั้งหมดของมันทั้งหมด
ของมัน
ตรงร้านนั่นน่ะ
พี่มีศักดิ์ศรีนะพี่
ปล่อยมานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลยมาสะพานก่อน
ฮัลโหลพี่ตั้ม
ครับผม
ไอ้เหี้ยนี่อยากฟอร์มบอสแต่ไม่ดูทรงตัวเองเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยอยากฟอร์มบอสเนี่ย
อยาก
ไอ้น้องโนเนี่ยน้องโนเนี่ย
อยากมีบทเหรออยากมีบทเหรอวัยรุ่นอยากมีบทเหรอ
ไปมาครับ
ไอ้เหี้ยอยากทรงแบบเดินเข้ามาหา
เฮ้ยเลเวลล่างเลเวลล่างไปเลเวลล่างเลเวลล่าง
เลเวลล่างมีอะไร
ไอ้บอสไอ้บอสไปช่วยบอสไอ้บอสบอกเจอ
ไฟฟ้าสี่
เดินเป็นเลเวลล่างมีใจลั่น
คนมีศพ
เป็นบ้านอยู่ใกล้มากนะอยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มากอยู่ทางลงเลย
โอ้โหเฮียรถแม่งโคตรแรงตรงชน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 
ชนชนชน
อ่ะ
ไอเนหลุดเหรอเน
โอ้ยเฮียแม่งว้าบเหรอ
แต่ยังแต่หมดแล้วยังแต่หมดแล้วมันจะลงน้ำ
มึงถือดิมึงถือดิ
ที่อะไร
ใครรถแท็กอ่ะอุ้มไปดิ
มันตกน้ำมันตกน้ำ
เอาดิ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 ฉลามฉลามบุกฉลามบุก
กุยเอาความ
อยู่ถือน้องโน
ขอสวิตช์เบรนะ
สวิตช์เบรดแทงได้เหรอในน้ำอ่ะ
แทงได้
ได้
โอเคถ้าแทงได้ก็เอาเลย เอ้ยมีใครไม่ว่างปะเอ้ยมีใครว่างปะมาหาพี่คนหนึ่งดิ
ยิงกด
ตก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 เอาดิเอาดิดิ
ไอ้บอสตกตรงไหนอะ
นี่ไงมันกล้าลงไปแทงแล้วเนี่ย
ตั้มพี่หน่อย
ตกสองเลยตกสองเลยตกสองเลยก้า
ไอเนี่ยมันแคส
ข้างหน้าข้างหน้าตก